สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมนะครับ ช่องนายธนาวิพุทธนะครับผม มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการเฮ็ดงานนะครับ ของเช้าอีกมื้อนึงนะครับ ผม ในสวนป่าดอกไม้นะครับ เด้อ ครับ ว่ามื้อนี้มีอย่างนี้นะครับเนาะเฮ็ดอย่างนี้นะครับเนาะมาเบิ่งเลยครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เตรียมกระถางนะครับ ผมนี่ครับ เตรียมกระถางเบอร์สิบสองนะครับ ผมเพื่อ นี่ครับ อันนี้คือนายจ้างเราตัดมาแล้วนะครับ เพื่อปักชำนะครับ นี่ครับ ปักชำนะครับเขาเรียกว่าต้นอะไรครับนี่ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ กระถางหนึงก็ใส่ประมาณสี่ยอดนะครับนี่ครับ ใส่กระถางสี่ยอดสี่ยอดครับผม ต้นใบออกเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูอ่อนนะครับข้างล่างเป็นสีเขียวนะครับ ผม ครับสวยงามครับ แล้วผมก็จะเตรียมกระถางนะครับ ผมตอนนี้ก็เริ่มเตรียมแล้วก็มื้อเช้านี้ก็เฮ็ดไปหลายอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดอย่างนี้นะครับ สำหรับมื้อเช้านี้นะครับก็สิมีการ ย้ายกระถางนะครับ จากกระถางเบอร์ นี่ครับเบอร์สิบสองนะครับ มาเป็นเบอร์สิบห้านะครับนี่ครับ ย้ายตัวแม่มานะครับ ตัวลูกก็ ตัวลูกก็สิเอาไป นี่นะครับพาเบิ่งครับ เบิ่งตัวนี้ครับ สวยงามนะครับ ส่วนปลายนะครับเขาก็จะเอามาใส่กระถางเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์น้อยนะครับ นี่ครับเป็นการปักชำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผม นี่ครับ งานมื้อเช้านี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ตัดยอดนะครับมาเสียบนะครับ ผม ถ้าอากาศบ่ร้อนก็มีสิทธิ์รุ่นที่จะเกิดนะครับถ้าอากาศร้อนกับจะเปื่อยนะครับ ผม ต้องรอเบิ่งนะครับ ว่าจะติดกี่ต้นนะครับ ต้องรอรุ่นครับผม ต้นไม้มีหลายชนิดนะครับ ผมอยู่ในนี้นะครับ ผมพี่น้องครับ มีหลายชนิดเด้อ ก็บอกว่าหมดนะครับ ซื้อมันหลายซื้อเนาะ เบิ่งเอานะครับเด้อ มักแบบใดชอบแบบใดนะครับ ผม นี่ครับ มักแบบใดชอบแบบใดนะครับ มีหลายชนิดหลายอย่างนะครับ ผม ครับผมต่อไปก็มาเบิ่งขั้นตอนการ ปักชำนะครับ ของต้นนี้นะครับ ผมว่าเขาเฮ็ดจังไดนะครับ เทคนิคใน สวนเขานะครับ ผมนี่ครับ การปักชำนะครับกับสีใส่กระถางเบอร์สิบห้านะครับ ผม เป็นกระถางเบอร์สิบห้านะครับขนาดขนาดกลางนะครับ เสียบลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับผม ก็สิประมาณสี่ยอดนะครับตามที่ เฒ่าแก่เพิ่นได้สั่งไว้นะครับให้เสียบสี่ยอดนะครับผม ครับผมก็เสียบลงไปประมาณจะขอนึงนะครับนี่ครับ นี่นะครับเสียบลงขอนึงนะครับผมให้ให้ตา ให้หากตัวนี้นะครับตามดินเลยนะครับ ก็จะเสียบลงนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับจะเฮ็ดให้ติดนะครับติดง่ายนะครับผม ครับ เพราะว่ารากมันจะออกตรงตานะครับผมออกตรงคอนะ นี่ หากมันจะออกตรงคอนะครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งนะครับ ที่ผมปักชำมากับบ่มีตายนะครับผมถ้าน้ำฮอดนะครับถ้ามีน้ำอยู่ตลอดก็สิบ่ตายนะครับ ถ้า น้ำบ่ฮอดบ่ถึงนะครับขี้ดินแห้งนะครับผมก็คือตายนะครับผม วัสดุปลูกแห้งตายนะครับ ต้องมีน้ำนะครับผมต้องหดน้ำทุกมื้อนะครับ ซึ่งนี้ต้องการน้ำนะครับผมแต่ว่าน้ำไหลก็บ่ดีนะครับน้ำไหลก็เน่านะครับผม นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับเทคนิคการปลูกเลยพี่น้องเอ้ยครับ เห็นแบบนี้นะครับผม ครับเสียบลงไปเลยครับ ให้ ให้ดินกบตาเนี่ยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นตรงที่ออกรากนะครับ โป่งหากนะครับผมเด้อ ครับ ครับ ปักไปเรื่อยๆครับ หากยางที่เขาบ่ต้องออกครับเดี๋ยว เราสิจัดการของเราเองนะครับผม <coughs> ต้นไม้เขาจะจัดการในตัวของเขาเองนะครับเราก็แค่เสียบลงไปครับ ครับเสียบลงไปครับ สำหรับงานในสวนป่าดอกไม้ประดับนี่นะครับผม ป่าไม้ประดับนี่นะครับก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะครับแล้วก็ งานหลายหน้านะครับเฮ็ดจนวินนะครับผม งานหลายหน้านะครับเพิ่นคิดหยังพอเพิ่นก็ใส่อันนั้นนะครับผู้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ ผมก็มีหน้าที่เฮ็ดตามคำสั่งนะครับผมอันนึงบ่แล้วสั่งอันนึงเฮ็ดอันนึงก่อนสินะครับ ก็เลยกลายเป็นว่างานเฮามันมันบ่แล้วเป็นนะครับผม ก็อดเอาทนเอาครับผมอยากได้เงินเพิ่นเนาะ สิไปแข่งใส่เพิ่นมันบ่ได้นะครับผมเพราะว่า เพิ่นเป็นคนจ่ายเงินเฮานะครับ เฮาก็ต้อง อดทนครับผมอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่อยู่เมืองนอกอิสราเอลนี่นะครับผมเด้อ ฝาก น้องๆรุ่นใหม่นะครับมาก็จะใจฮ้อนนะครับใจเย็นๆครับภาษาเฮาก็บ่ได้เว้ากันบ่เข้าใจแล้วครับช่วงแรกนะครับผม อยู่ผ่านไปจากเดือนสองเดือนปีหนึ่งนะครับหกเดือนนะครับ ก็สิเริ่มเข้าใจภาษานะครับผมก็สิเริ่ม ตอบโต้ได้นะครับ ก็ฝาก ถึงพี่น้องนะครับ ผู้ที่สิมาที่หลังนะครับ ผม อดทนเอาครับ ผมตกงานอย่างก็อดทนก่อนนะครับ แต่ว่าคันมีโอกาส คันมีโอกาสคันลามเพิ่นว่ามีมีงานมีการ ที่มันโอเคกว่านี้เราก็ไปนะครับ ผมแต่ว่าบางเที่ย การไปนะครับ มันก็ สิ บ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่น คันดีก็สิบ่มีคนย้ายหรือว่ามันเป็นปัจจัยของแต่ละคนนะครับ ผม บางหม้องงานดีเงินดีครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่างานมันหนักเกินเพิ่นก็อยากไปนะครับ ผมอยากไปทางอื่นลองเบิ่งนะครับ คนเรามันบ่ลองเปลี่ยนแปลงก็บ่รู้ดอกนะครับ ผม นี่ครับก็สิพามาเบิ่งการเฮ็ดงานนะครับ เทคนิคเล็กน้อยนะครับ ในการปักชำต้นนี่นะครับ ก็บ่รู้ว่าชื่อหยังนะครับ ผมผมก็บ่ถนัดด้านต้นไม้นะครับ ผมมาเก็ตเอ่อพวก พืชสวนใหญ่ๆนะครับ ผมเป็น ปลูกอ้อยปลูกมันสินะครับแต่มาก็บ่มีนะครับ ผมก็เลยมาตกสวนป่าไม้ประดับนะครับนี่ครับ ตามที่เห็นในคลิปทุกๆคลิปนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ ผม นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเฮ็ดงานวนไปนะครับ ผมตัดปักชำนะครับ ผมแล้วก็เก็บขายนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นงานรายนานะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เจ้านายเพิ่นสิใช้นะครับ มันกลายเป็นว่า บางมื้อก็รู้สึกซุนๆนะครับ บางมื้อก็ซุนๆให้ นายจ้างนะครับ บางมื้อก็เออ มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับ ผม มื้อใดเมื่อยก็ช้าครับมื้อใด มื้อใดมันเนี่ยก็เร็วนะครับ ผมแล้วแต่หน้างานเนาะ มาเว้าสู่ฟังให้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ รับชมรับฟังนะครับสบายนะครับ ผม <laughs> อยู่ผู้เดียวนะครับเฮ็ดงานผู้เดียวนะครับก็อยู่ข้างๆกับโรงแพ็คนี่แหละครับโรงแพ็คผลไม้นะครับ ผม เพิ่นก็มีงานตลอดนะครับ เข้างานตีสามครึ่งนะครับ ออกบางเที่ยก็ สี่โมงแลงห้าโมงแลงหกโมงแลงนะครับแล้วแต่หน้างานเพิ่นนะครับ แต่พอได้เฮ็ดได้นำเพิ่นนั่นแหละครับ งานเงินพิเศษเนาะ พอได้เฮ็ดนำเพิ่นแต่ก็อิจฉาเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดงาน ถึงเพิ่นสิได้ค่าแรงหน่อยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ เดือนหนึ่งนะครับ ออกมาก็เจ็ดพันแปดพันเก้าพันนะครับ โอ้สวรรค์นะเพิ่นนะครับ เจ้าของก็ได้แค่ไปจับโอนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ได้บ่ถึงเพิ่นนะครับ ผม ถึงสิเฮาได้เป็นชีบูธนะครับ ของผมเป็นชีบูธนะครับ แต่ว่าก็ พอเงินออกมาแล้วมันต่างกันหลายนะครับ ส่ำผมเฮ็ดงานสองเดือนนะครับเด้อ นี่นะครับ อยากครับอยากได้งานคือเพิ่นแต่ว่าวาสนาเฮามันส่ำนี้นะครับ เราก็ต้องคอยเฮ็ดไปนะครับ ผม สู้ทนไปนะครับคอยเก็บหอมรอมริบไปนะครับ ผม ครับ กินหน่อยนะครับ เก็บหลายนะครับ มันก็พอได้ครับผม ก็อยากได้งานจะเฮ็ดงานพิเศษอยู่นะครับ ผมเห็นพี่ๆน้องๆเพิ่นนะครับขับ รถนะครับก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็กำลังตอนนี้ก็กำลัง เก็บเงินเก็บทองนะครับซื้อรถซื้อลานะครับ ผม เพื่อได้มีโอกาสเฮ็ดคือเพิ่นเนาะ บ่เป็นตาย้านนะครับ การเฮ็ดหยังก็ได้คือการลงทุนนะครับ การลงทุนก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลนะครับ ผม อันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เด้อฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามนำนั้นนะครับ เด้อกด ซับสไครบ์ให้กับช่องน้อยๆนะครับ ของเฮานะครับ ผม ก็อยากถ่ายคลิป ทุกมื้อครับ แต่ว่าบางเที่ยมันบ่มีโอกาสนะครับนายจ้างเพิ่นอยู่ก็บ่ได้ถ่ายนะครับ นี่ก็ลอยถ่ายเพิ่นเอานะครับ ผมนี่ครับ ต้นนี้ก็งามนะครับ ผมกับปัก สี่ต้นนะครับนี่ครับ สี่ยอดนะครับ ผมแล้วก็เราก็สิมีการรดน้ำอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงนี้กับบรรยากาศเศร้าๆนะครับ ผมช่วงเจ็ดโมงครึ่งครับ ไฟยังบ่มานะครับ ไฟดับตั้งแต่ตีสี่นะครับ ผม ดับหมดสายเลยนะครับ เห็นได้ยินข่าวว่าหม้อแปลงระเบิดนะครับ จากยามใดสิแก้แล้วนะครับ ผม อีซักผ้าก็บ่ได้ซักเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำมาหดนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำหมดนะครับ น้ำหมดนะครับ ผม ครับผมตอนนี้ก็น้ำหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้ำหมดนะครับ เราก็จะไม่ใส่น้ำนะครับ ผม รอให้ น้ำมานะครับ เราถึงจะเอาน้ำมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็ปักชำแบบแห้งๆไปก่อนนะครับ นี่ครับ ทำแบบแห้งๆไปก่อนนะครับ ต้องรีบทำซึ่ง ต้องรีบทำนะครับ เพราะว่านายจ้างสั่งไว้แล้วนะครับ ต้องงานหลายอย่างนะครับ เราก็ต้องไปเคลียร์ตรงนู้นด้วยนะครับ ที่เป็น ต้นเก่านะครับ ผม ที่เราเอามาจากร้านนะครับ เพื่อมาเคลียร์ออกเอาวัสดุปลูกนะครับ เพื่อทำเอามาเก็บมาใช้ใหม่นะครับ เป็นการรีไซเคิลนะครับ ผม เป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับ การทำงานนะครับ ใน สวนไม้ประดับของผมนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผม นี่ครับ ก็จะทำ ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือทำไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า เห็นนายจ้างบอกว่าเดือนเก้าหรือเดือนสิบนี่แหละครับ จะเป็น จะเป็น งานประจำปีนะครับ ซึ่ง จะมีลูกค้านะครับ มาซื้อของที่ร้านเยอะนะครับ ผม จะมีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเป็นการเพาะ ต้นกล้าไว้เยอะๆนะครับ ผม เพื่อรับ กับงานนะครับ สำหรับปีที่ผ่านมานะครับผมก็ผมก็ได้มีโอกาสที่ไปช่วยร้านนะครับ ในการแพ็คของขายของนะครับผม จะเป็นลักษณะการแพ็คแบบของขวัญนะครับผม ก็คือเราเปลี่ยนใส่กระถางตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็จะทำเป็นการห่อนะครับห่อแล้วก็ผูกริบบิ้นนะครับผม ครับ ครับ ครับผมตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาไปวางนะครับผมที่เรา จุดที่เรากำหนดไว้นะครับ นะครับ ไปดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าเราวางไว้ตรงไหนนะครับผม เราจะวางลักษณะแบบไหนนะครับผม นี่ครับ เราก็จะวางให้ห่างกันนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่ได้ บังร่มบังแดดกันนะครับ ผมนี่ครับแบบนี้ครับวางแบบนี้ครับ เป็นแถวนะครับ เพื่อทำให้จัดการง่ายนะครับ ผมในการเก็บ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย